สวัสดีครับพบกับผมแจมซินเจนทาวันนี้ มาอยู่ใน ของส่วนของสไลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆคนถามมาว่าจะใช้สินค้าซินเจนทาเนี่ย จะฉีดช่วงไหนบ้างนะครับหลายคนก็รู้แล้วว่ายาตัวนี้ฉีดช่วงนี้ยาหนอนยาแมลงเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ที่ผมทำก็เอาไว้เตือนความจำแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่ทำนา ว่า ได้มาเรียนรู้สินค้าซินเจนทาแล้วนะครับแต่อยากจะรู้เพิ่มเติมว่าตัวไหน ที่ ใช้ในช่วงไหนบ้างนะครับเพิ่มเติมจากที่ ส่วนที่ตัวเองรู้แล้วนะครับ ขออภัยเสียงด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ เข้ามา แล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับดูคลิปผ่านๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะกดตรงไหนได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมมีลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเลื่อนดูในมือถือของท่านนะครับส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็จะเป็นดูผ่านมือถือกันหมดแล้วนะครับ ใต้ คลิปนะครับก็จะมีลิงก์กดเข้าไปตรงนั้นแล้วมันจะเด้งขึ้นมาว่าให้กดติดตามนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ติดตามนะครับ ผมจะได้ทำ คลิปมา ส่วนใหญ่ ทุกวันนี้ก็จะเป็นคลิป ที่ไปดูนาซะมากกว่านะครับว่าแต่ละพื้นที่จะฉีด สินค้าซินเจนทาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูนะครับผมมีสี่ภาพนะครับ ตอนนี้ที่ หน้ามือถือของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ภาพซ้ายสุดก็จะเป็น ภาพที่กำลังทำเทือกเสร็จใหม่ๆกำลังหว่านใหม่ๆนะครับ ภาพที่สองนะครับ ก็จะเป็นช่วงข้าวประมาณสักเดือนหนึ่ง สามเนี่ยประมาณสักสามเดือน ภาพที่สี่ก็ประมาณสักสี่เดือนแบ่งคร่าวๆกันนะครับอายุข้าวแต่ละพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกัน แต่ผมจะแบ่งหลักๆสำหรับมือใหม่ที่หัดทำนานะครับ ผมแบ่งหลักๆอยู่ที่ สี่ช่วง นะครับ โอเค ก็จะเป็นช่วงข้าวเล็กนะครับข้าวเล็กก็จะอยู่ในโซนฝั่งซ้ายมือเนี่ย ก็ไล่ตั้งแต่ คุมเลนหว่านคุมเลน คุมค่า แล้วก็ยาเก็บนะครับช่วงนี้เอาให้มันจบนะครับ ช่วงต่อมาจะเป็นข้าวแตกกอ แตกกอก็จะหว่านปุ๋ยรอบแรกประมาณสักยี่สิบห้าวันสามสิบวันก็จะหว่านปุ๋ยนะครับแล้วแต่พันธุ์ข้าวเนาะ ก็จะให้เป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ จำเป็นต้องบำรุงเพื่อที่จะให้การแตกกอได้มากที่สุดนะครับ หลายคนหว่าน หว่านบางๆเนี่ย เนี่ยครับช่วงนี้แหละที่เหมาะสมกับการที่จะบำรุงต้นเพื่อที่จะให้มันแตกกอได้เยอะที่สุดนะครับ เมล็ดข้าวเมล็ดหนึ่งเนี่ยมันสามารถแตกได้ สามสิบถึงห้าสิบ กอ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ยิ่งกอข้าวเยอะ นะครับรวงมันก็จะเยอะเมล็ดมันก็จะเยอะนะครับมันจะส่งผลให้ไปสู่ช่วงข้าวท้อง ในส่วนของข้าวท้องนะครับก็จะ จริงๆแล้วเนี่ยภาพภาพช่วงข้าวท้องเนี่ยมันเห็นไม่ชัดผมก็เลยเอาช่วงนี้ ที่เป็นที่มันออกมาแล้วนะครับโพเพโพเพนะครับ จะได้เห็นว่าฉีดช่วงนี้แหละนะครับใส่ปุ๋ยรอบที่สอง ก็จะพร้อมฉีดช่วงข้าวท้องบำรุงท้องจะบำรุงตอนไหนอะไรยังไงก็ใช้ช่วงประมาณนี้แหละนะครับ บำรุง มันก็เหมือนคนท้องนั่นแหละนะครับต้องบำรุงดีๆนะครับเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่ดี นะครับ อันนี้นะครับใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน ข้าวมันก็จะออกมาแล้วแต่มันก็ยังไม่ไม่เต็มรวง ถ้าอันนี้เริ่มมีน้ำหนักแล้วนะครับ ถ้าตัวนี้ มันจะโน้ รวงมันจะโน้มลงมานะครับ เราก็จะฉีดช่วงนี้ช่วงสุดท้ายเพื่อที่จะให้รวงเนี่ยมันก้มลงมาเต็มขั้นนะครับเต็มที่เลย เพื่อที่จะให้ได้น้ำหนักดี มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะหลายผลิตภัณฑ์หน่อยนะครับแถวบน แถวบนผมจะให้เป็นผลิตภัณฑ์หลักที่จะต้องฉีดนะครับ แถวบน แถวที่สองเนี่ยฉีดก็ได้ พบการระบาดค่อยฉีดอะไรเงี้ยนะครับแต่ยกเว้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันอีกที ตัวซีโตล่าก็ ไปดูคลิปนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมทำนะครับ ก็เป็นยาที่ใช้ในส่วนของการคุ้มค่านะครับช่วงนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ ช่วงข้าวเล็กเนี่ย ครับ หลักๆแล้วเนี่ยจะแนะนำฉีดโซฟิตก่อน ศูนย์ถึงสี่ วัน นะครับ เพราะว่า หญ้าเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่า ในพื้นนาเราเนี่ยมันมีเมล็ดหญ้ากี่เมล็ดนะครับ ต่อให้ฤดูกาลนี้ ฉีดไปแล้ว หญ้าเอี่ยมกิ๊ก ให้คนตัด ส่วนที่นิดหน่อยอะไรเงี้ย สุดท้ายนะครับ ทุกวันนี้ใน พื้นที่ของภาคกลางหรือภาคเหนือ เขาใช้รถเกี่ยวกันแทบทั้งนั้นนะครับ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใช้รถเกี่ยว แต่รถเกี่ยวเนี่ยเขาไม่ได้แยกว่า เกี่ยวแปลงนี้ข้าวพันธุ์นี้ ต้องเป็นพันธุ์นี้ตลอดไม่ใช่นะครับแล้วก็แต่ละแปลงที่เขาไปเนี่ย ไม่ได้ว่าหญ้าเอี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยมาตามรถเกี่ยว นะครับอันนี้โทษเขาไม่ได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งที่หญ้ามันมานะครับมันก็อาจจะมีอยู่ใต้ดินอยู่แล้วส่วนหนึ่ง อีกอีกหนึ่งวิธีที่มันมาก็เป็นมาตามลมบ้าง มาตามน้ำบ้างนะครับ โอเค เนาะก็จะเป็นคุมเลนนะครับพยายามรักษาหน้าดินให้มันเป็นเลนให้ได้นะครับอย่าให้มันดินแตกระแหงครับ ถ้ายาคุณภาพหน่อย พื้นเลนที่เราดูแลไปเนี่ย ฉีดไปแล้วกลัวข้าวไม่งอกข้าวมันหงิกข้าวมันนั้นแนะนำตัวนี้เลยก็เป็นโซฟิตนะครับ โซฟิตโซฟิตนะครับบางพื้นที่ก็จะเรียกนะครับ แนะนำฉีดไปเลยข้าวไม่หงิกไม่อ่านไม่แดงนะครับฉีดไปได้เลยตัวนี้ มีก่อนหน้านี้มันมีฝนมานะครับชาวบ้านก็ไม่กล้าฉีด แต่สุดท้ายฉีดไปแล้วตามที่ผมแนะนำข้าวก็งอกตามปกตินะครับ ก็แข็งแรง นะครับ ต่อมานะครับ ฉีดยาคุมฆ่านะครับ หลายคนเรียกผิดนะครับ ฉีดยาคุมฉีดยาคุม เกินถ้าเกินเจ็ดวันแล้วเนี่ย หกเจ็ดวันแล้วเนี่ยมันต้องเป็นการฆ่าแล้วนะครับเพราะว่าไม่ใช่การคุมเพราะว่าการคุมก็คือเมล็ดหญ้ายังไม่งอกนะครับ แต่ในเจ็ดวันเนี่ยเมล็ดที่มันยังไม่งอกมีไหมก็มีนะครับ ก็เลยให้ ช่วงนี้ก็คือคุมฆ่าอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับผมมีสองสูตร นะครับสูตรที่หนึ่งก็คือใช้โซลิโต้เนี่ย สองขวด แอคเซปขวดหนึ่ง จะฉีดอยู่ที่สิบไร่ พวกดอกขาวลิเกข้าวนกอะไรพวกนี้ก็จะเอี่ยมนะครับ โซลิโต้สองขวดแอคเซปหนึ่งขวดแล้วอันนี้ก็คือยาอะไรตัวนี้ไทมีท็อกแซมนะครับก็จะเป็นยาเพี้ยไฟ ยาเพี้ยไฟฉีดได้เลยนะครับเพี้ยไฟจริงๆแล้ว อ่า มันจะเข้าอยู่ กัดกิน ในส่วนของข้าวเนี่ยอยู่ประมาณสักไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าเพี้ยไฟเนี่ยมันจะกินชอบกิน ยอดอ่อนๆของข้าวนะครับใบมันก็จะขาวๆนะครับ แล้วก็เป็นแผลทำให้เกิดโรคเกิดอะไรนะครับ ก็จะแนะนำตัวแอคทาราเข้าไปนะครับ หนึ่งซองนี้นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม ใช้ได้ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า ไร่เลยนะครับตัวนี้ ประหยัดมากราคาประมาณสักสี่ร้อยบาทครับ ฉีดไปได้เลย ครับจริงๆแล้วต้องต้องฉีดป้องกันไปเลย นะครับ ไม่ต้องฉีด เฉพาะยาฆ่าหญ้านะครับ กลุ่มนี้บวกกันได้เลยนะครับ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของซินเจนทานะครับซีโตล่า เป็นบิวทาคอโพพานิลนะครับ ตัวบิวทาคอโพพานิลตัวนี้เนี่ยจะต่างต่างจากตลาดตรงที่ว่า ตามท้องตลาดเนี่ยมัน มีการแข่งขันเรื่องราคาสูงมากนะครับ แทบทุกบริษัทต้องมีตัวบิวทาคอโพพานิลยืนพื้นเลยนะครับ การแข่งขันมันก็สูง ทีนี้ ตัวนี้ที่ชาวบ้านไม่ชอบใช้นะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือฉีดไปแล้วเนี่ยข้าวมีปัญหาแน่นอน ข้าวแดงนะครับ แดงจนแบบเอาน้ำใส่เนี่ยคือมันเฟะเลยนะครับ มันเละ ไปกับน้ำเลยนะครับ ข้อข้อเสียนะครับ แต่ตัวนี้ซีโตล่าของซินเจนทาเนี่ย ตัวทำละลายข้างในเนี่ย เป็นคุณภาพที่ดีมากนะครับ ถามว่าอ้าวมันไม่แดงเหรอ แดงครับ แต่แปลงทดลองที่ นครสวรรค์นะครับ แดงประมาณสักสองวัน อัดน้ำเข้าไป ก็เริ่มกลับมาเขียวนะครับ ต่อให้เป็นเนินที่เขาฉีดไปแล้วมันแดงนะครับ อาการแดงน้อยมากนะครับ มีไหมมีแต่น้อยมากนะครับ ก็จะแนะนำนะครับ สูตรข้าวไม่แดงนะครับ ก็จะเป็นตัวโซลิโต้ สองขวดแอคเซป หนึ่งขวดได้สิบไร่ สูตรข้าว สูตรประหยัดนะครับ ฉีดช่วงเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคุ้มค่าเหมือนกันนะครับ ซีโตล่าสองขวด บวกแอคเซปขวดหนึ่งนะครับ บวกเพี้ยไฟได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะลดอาการแดงได้นะครับ ตัวแอคทาร่าครับ ฉีดเข้าไปแล้วข้าวก็จะเขียวนะครับ ก็จะลดอาการแดงของบิวทาคอโพพานิลได้นะครับ แล้วก็บวกแอคเซป ขวดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้อยู่ที่สิบไร่ อันนี้ชุดประหยัดที่แนะนำนะครับ ต่อมานะครับ ฉีดพวกนี้ไม่ทันนะครับทำนาอยู่ประมาณสักสี่ร้อยไร่นะครับ ฉีดไม่ทันทำยังไง ก็ใช้ตัวนี้เดี่ยวเลยนะครับ บวก แอคทาร่านะครับ แต่ แอคเซป เนี่ยจะลดเหลือแค่ ห้าไร่นะครับ แนะนำฉีดอยู่ที่ห้าไร่นะครับ อย่างที่เคยบอกหลายๆคลิป ถ้าเราทำให้ถ้าถ้าเรารอหญ้าเนี่ยให้มันโตมากนะครับ เราก็ต้องใช้ยาที่เข้มข้นมากครับ ถามว่าตัวนี้ฉีดเกิน ยี่สิบ วันได้ไหม ฉีดได้ครับ แต่ปริมาณของยาเนี่ยต้องเข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจะสูงมาก จะไม่แนะนำ ถ้าจะเอาให้จบเนี่ย สิบถึงสิบสอง วันเนี่ย ฉีดจัดการหญ้าให้จบเนี่ย เราอุ่นใจเลย เราเดินเชิดหน้าชูตาในหมู่บ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะแนะนำอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง วันนะครับ ตัวนี้ ไม่เกินสิบสองวันแล้วหญ้ามันก็จะเบี้ยเล็กๆประมาณนี้มันก็ฉีดตายดีนะครับ แปลงที่ไปดูที่ดงป่าคำ ผมยังไม่ตัดคลิปให้ดูนะครับ ใบกว้างพวกสโหนพวก ดอกขาวพวกนี้ใบเริ่มไหม้นะครับสาม สามวันหลังฉีด ถ้ายิ่งเอาน้ำเข้าได้เร็วนะครับใบมันก็จะ ย่อยเร็วที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยตัว Accept นะครับ หมดแล้วนะครับ ช่วงที่หนึ่งที่จะเราจะฉีดยาฆ่าหญ้ากัน แต่ถ้าว่า ไม่จำเป็นต้องฉีด หมดทั้งสามขั้นตอนแต่ถ้าใครอยากได้เอี่ยมจริงๆเนี่ย สามขั้นตอนจัดไปเลยหญ้าเอี่ยมแน่นอนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ มาข้าวเล็กเนี่ย ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่วันเนี่ย ก็เจอโซฟิตไปแล้วหนึ่งรอบ ต่อมา เจ็ดถึงสิบ วันเจอโซลิโต้ไปหรือว่าซีโตล่าไป อีกรอบหนึ่งเนี่ยปริมาณหญ้าลดน้อยลงแน่นอนอาจจะไม่ต้องถึงกับ Accept แต่ถ้าหลุด อีกนะครับ ในพื้นที่ที่เราคุมน้ำไม่ได้จัดการน้ำไม่ได้ก็เอา Accept ไปเก็บนะครับอาจจะไม่ไม่ต้องใช้ หลายขวดก็ได้นะครับ อาจจะไปฉีดโปรยๆตรงที่แบบ เป็นนาที่มันสูงหน่อยนะครับก็ฉีดได้นะครับตัว Accept โอเคนะครับ หมดแล้วเนาะยาฆ่าหญ้านะครับ ต่อมานะครับช่วงข้าวแตกกอปัญหาหลักๆเลยนะครับ เชื้อรายืนไว้เลยนะครับ จะให้สังเกตสองตัว สองตัวนี้นะครับมีจะมีแอนวิน กับเวอร์ทาโกยืนพื้นไว้เลยนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้ว ข้าวยี่สิบกว่าวันเนี่ย ผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อกลางคืนตัวนี้จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับแต่ตัวนี้จะพบน้อย นะครับ จะพบน้อยตัวนี้ก็คือหนอนกอนะครับ หนอนกอ มันก็จะ มาวางไข่แล้วก็ เข้าไปอยู่ในกอข้าวนะครับจะมีปัญหาทำให้ ข้าวแดงข้าว เป็น ใบไหม้ๆเหลืองๆส้มๆนะครับ อีก อย่างหนึ่งในช่วงนี้ ข้าวหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะมี เพี้ย เพี้ยจักจั่นสีเขียวนะครับมันจะเข้าทำลายแล้วก็ทำให้ ใบมันจะเป็นใบส้มๆนะครับ ตัวเวอร์ทาโกก็ใช้ได้นะครับ ตัวเวอร์ทาโกจริงๆแล้วเนี่ย เป็นยาได้สองหนอนเลยนะครับหนอนกอหนอนใบขาว ละลายน้ำง่ายนะครับสูตรนี้ ละลายน้ำง่าย ฉีด ป้องกันหนอนกอก็ได้ ฉีด ป้องกันหนอนใบขาวก็ได้นะครับ แต่เน้นย้ำนะครับใครจะเอาเอี่ยมโจ๊ะๆเลยนะครับ เวอร์ทโกเนี่ย แปดไร่ นะครับแปดไร่อาจจะขัด กับพฤติกรรมการใช้หน่อยแต่ว่าถ้าเอาแปดไร่นี่เอี่ยม นะครับไม่ต้องห่วงเลย อีกเดือนหนึ่งค่อยมาฉีดนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะยืนเป็นเชื้อราก็จะเป็นแอนวินหนึ่งขวดสิบไร่ตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่ง เวอร์ทโกหนึ่งซองแปดไร่นะครับได้หนอนกอหนอนใบขาวนะครับป้องกันหนอนใบขาว แต่หากพื้นไหนที่หนอนใบขาวลงแล้วช่วงนี้ก็เริ่มจะมีฉีดป้องกันด้วยแพ็กซาร่า แพ็กซาร่าก็จะเป็นยาใหม่นะครับ ป้องกันการลอกคราบของหนอนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ได้สิบห้าไร่นะครับ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกตอนแรกเนี่ย ให้ฉีดอิสไบออน เข้าไปได้เลยเพราะว่ามันจะช่วยในส่วนของการแตกกอที่ดี ของข้าวยิ่งแตกกอเยอะนะครับ ปริมาณรวงก็เยอะเมล็ดก็เยอะนะครับ ตัวนี้ แนะนำฉีดอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ ไร่เลยนะครับ ราคาก็จะแปดร้อยห้าสิบ แต่ใช้แล้วคุ้มนะครับ ข้าวไม่ออกไม่แตกกอกำลังจะไถทิ้งเจอบัวเจออะไรพวกนี้นะครับ ลองเอาอิสไบออนไปฉีดนะครับ สองสาม วันก็ฟื้นนะครับแล้วก็เร่งแตกกอให้ใหม่นะครับ ตัวที่โดนบัวก็ไม่ได้รักษานะครับแต่ว่ามันจะช่วยในส่วนของการแตกกอขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วช่วงนี้ก็อาจจะมีเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเข้ามากวนใจก็ ใช้เพนัมเข้าไปด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีตัดทิ้งก็ได้อย่าใช้พร่ำเพรื่อตัวเพนัมนะครับ หลักๆแล้วก็จะมีแอนวินหนึ่งขวดสิบไร่เวอร์ทโกแปด แปดไร่นะครับหนึ่งซองแพ็กซาร่าได้ สิบห้าไร่นะครับ อิสไบออนได้ห้าสิบไร่นะครับตัวนี้ เร่งให้แตกกอให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ แตกกอแล้ว เราใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ ก็จะเป็นช่วงข้าวท้อง นะครับ หลักๆข้าวท้องเนี่ย มันก็เหมือนคนท้องอย่างที่บอก ต้องการการบำรุงการดูแลอย่างดีนะครับแต่สิ่งที่เข้ามากวนใจนะครับ ก็จะมีหนอนใบขาว หนอนใบขาวหรือหนอนม้วนใบพวกนี้นะครับหนอนกัดใบ ก็ให้ฉีด ตัวแพ็กซาร่า ในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนที่มันอยู่ในดักแด้มันก็จะไม่สามารถ ฟักออกมาวางไข่ได้อีกไม่สามารถเจริญเติบโตได้อีก นะครับ ป้องกันการลอกคราบ ตัวนี้นะครับ ตัวแพ็กซาร่าตอน เมื่อปี สองพัน สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ มีพี่เขาไปทดลองแปลงที่ห้วยงูจังหวัดชัยนาทนะครับ ตัวแพคซาร่าเนี่ย เอามาฉีด สิบห้า ไร่นั่นแหละ แต่แปลงนั้นคือแบบพร้อมที่จะไถทิ้งเหมือนกันนะครับ ขนาดข้าวท้องแล้วนะครับ คือหนอนใบขาวเนี่ยกัดใบจนแบบ คือดูไม่ได้นะครับ อายชาวบ้านเขานะครับ ก็เลยเอาตัวแพคซาร่าไปฉีด หลังจากนั้นก็ฟื้นกลับคืนมา ใบที่โดนกินไปมันก็หยุดการทำลายของหนอนนะครับ แล้วก็ใบธงก็มาใหม่ก็ทำให้การปรุงอาหารของข้าวเนี่ยมันก็เจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ จากแปลงที่จะไถทิ้งก็กลับมาได้เกี่ยวครับ แต่ผมไม่ได้ตามดูในส่วนของผลผลิตนะครับ แปลงนั้น ยืนพื้นก็เป็นยาเชื้อราออติวาหนึ่งขวดสิบไร่นะครับหนึ่งขวดสิบไร่ห้าร้อยซีซีแพคซาร่าสิบห้าไร่เหมือนเดิมครับอิตาไบออนใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็เหมาะเหมือนกัน เพราะว่าบำรุงนะครับ ในส่วนของการบำรุง โอเค ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเพี้ยกระโดดเริ่มเข้ามาครับ ก็จะเป็นเพนัมเหมือนเดิม เพนัมเนี่ย แต่ก่อนมันจะมีหนึ่งกล่องสองซอง แต่ตอนนี้ก็คือทำมาซองเดียวเลยสองร้อยกรัมนะครับ เอาสองซองนั่นแหละมาใส่ในซองเดียวตรงนี้นะครับหนึ่งซองได้ห้าไร่นะครับ เท่านั้นเอง อีกปัญหาสำคัญนะครับ ช่วงข้าวท้องเนี่ย มันท้องข้าวมันก็ออกมา มันจะเป็นเน่าคอรวงคือตรงนี้นะครับ มันเกิดอาการช้ำครับ มันเกิดจากความชื้นเป็นเชื้อรานะครับ ฝนมันตกมาตรงนี้นะครับ น้ำหมอกน้ำค้างมันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ทำให้เกิดความชื้นนะครับ บางทีข้าวมันยังไม่ออกสุดรวงเลยครับ มันก็จะทำให้เกิดเป็นเมล็ดด่างเมล็ดลายได้นะครับ ก็ให้ฉีดตัวนี้นะครับ ให้มันพุ่งออกให้มันสุดนะครับ ป้องกันการเป็นเน่าคอรวงนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวยืนพื้นเลยสำหรับชาวนาภาคกลางที่เป็นมืออาชีพเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นอามูเร่นะครับ ยังไงต้องเป็นอามูเร่ยืนพื้นเลย เป็นยาเชื้อรานะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าอามูเร่เป็นฮอร์โมน ไม่ใช่นะครับ เป็นยาเชื้อรา แต่นวัตกรรมที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมน เพราะว่าส่วนหนึ่งฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ย ใบธงหรือใบสุดท้ายเนี่ยที่มันปรุงอาหารเนี่ย เขียวยันวันเกี่ยวเลย มันจะเขียวยันวันเกี่ยวเลย ถ้า ชาวนาภาคกลางหรือว่าพวกรถเกี่ยวเนี่ยไปเกี่ยวเนี่ยเขารู้เลยว่าแปลงนี้ฉีดอามูเร่ เพราะข้อดีคือใบมันไม่ผุนะครับ มันยังปรุงอาหารได้จนวันเกี่ยว มันก็ทำให้เมล็ดข้าวเนี่ย มันก็ได้น้ำหนักเต็มที่นะครับ ตรงนี้ หลายคนก็มีปัญหาว่ามันเม็ดฉ่ำเกินไปนู่นนี่นั่น นะครับ เมล็ดฉ่ำจริงไหมจริงครับ น้ำหนักดีจริงด้วยนะครับ อย่าลืมว่าทุกวันนี้คือขายน้ำหนักนะครับ ถ้าไม่ฉีดอะโมเร่แล้วหรือไม่ใส่อะโมเร่ไปเนี่ย ยังไงน้ำหนักหาย พอสมควรเลยนะครับ อาจจะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าไม่ฉีดอะโมเร่นะครับ แล้วใบก็ไม่ไม่เขียวยันวันเกี่ยวด้วยครับ อย่างที่หลายๆคนบอกไม่ใช้นอนไม่หลับนะครับ ตัวอะโมเร่เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ แล้วในช่วงนี้ก็อิสไบออนเหมือนเดิมนะครับ บำรุงไปได้เลยนะครับ บำรุงไปด้วยนะครับ ให้มันน้ำหนักมันดีนะครับ เพนั่มมาแน่นอน ช่วงข้าวออกเนี่ยนะครับ เพี้ยกระโดดตัวนี้มาทำลายทำให้โอ้โห สภาพไม่น่าดูเลยนะครับ กำลังจะเกี่ยวอยู่แท้ๆนะครับ ให้มันลงแค่วันสองวันแค่นั้นแหละนะครับ หมดทั้งแปลง ท่อน้ำท่ออาหารโดนตัดทำลายโดนกัดกินหมดนะครับ มันไม่ส่งผลไปถึงข้าวนะครับ รวงก็เฟะเอ่อ กอก็เฟะนะครับ เน่า นะครับ ข้าวผลผลิตก็เสียหายนะครับ อามูเร่อย่างอีก ข้อหนึ่งก็คือ ป้องกันเมล็ดด่างเมล็ดลายนะครับ ตัวนี้มันเป็นเชื้อราครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็ป้องกันตัวนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ลาดอกกระถิน ครับ ลาดอกกระถิน แต่หลายคนนะครับ ติดใจใช้แต่อามูเร่ใช้แต่อามูเร่ตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ข้าวเล็กเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ผมอยากขายเยอะอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ฉีดนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งถ้ามัน เร่งมากๆนะครับ มันก็จะแตกเป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับ ย้ำเลยตัวนี้หนึ่งขวดสิบไร่นะครับ ห้าม ต่ำกว่านั้น หรือว่าห้ามเยอะกว่านั้นนะครับ บางคนมียี่สิบนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนฉีดน้ำเปล่านะครับ เหมือนฉีดน้ำเปล่าทิ้งไปเฉยๆครับ โอเค ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้หลักๆคร่าวๆก็จะบอก ช่วงเวลาการฉีดหรือช่วงเวลาการใช้ผลิตภัณฑ์ของซินเจนทาเนี่ย ช่วงไหนกันแน่นะครับ หลายคนพ่อแม่พี่น้องมือใหม่หนีจากโควิดมานะครับ อยากรู้มาทำนา ฤดูกาลแรกก็เจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้มาเห็นคลิปนี้ก็อยากจะรู้ว่ายาซินเจนทาใช้ช่วงไหนอะไรยังไงผมก็มาตอบคำถามไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ มาทำคลิปให้แล้วนะครับคุณพี่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับแกบอก อยากจะให้แนะนำช่วงการฉีดนะครับก็ประมาณนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ ของซินเจนทานะครับ ฉีดช่วงไหนเหมาะสมนะครับไม่ต้องฉีดพร่ำเพรื่อสิบวันฉีดสิบห้าวันฉีดไม่ต้องครับ แบ่งการฉีดช่วงๆเป็น หนึ่งเดือนเลยนะครับ หรือว่าประมาณสักยี่สิบห้าวันเราใส่ปุ๋ยก็ฉีดช่วงนั้นไปเลย นะครับป้องกันได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปผมก็ไปโชว์ในมือถือพ่อแม่พี่น้องเป็นหลักหมื่นนะครับแต่คน ติดตามมากดไลค์ก็นิดเดียวนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ